เช้าแล้วค่ะพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูทะเลชะอำยามเช้านะคะเป็นยังไงบ้างแต่งชุดว่ายน้ำมาเลยเนาะมันรอน้องน้องอ้อมก่อนนะคะไป เช้าแล้วนะคะว้าวแต่งชุดว่ายน้ำพร้อมลงว่ายน้ำสรุป น้ำแบบว่ายได้ไหมถามก่อนนะคะนู้นทะเลชะอำทุกคนว้าว เดี๋ยวเราจะไปเล่นทะเลกันนะคะ
เลยตอนเช้า
เล่นได้ไหมเอ่ยน้ำลงหรือยัง
ลงแล้วไปกินเดี๋ยวก็มากิน
ปู่กับย่าตื่นเช้ามากมารับลมทะเล <laughs> ตื่นเช้า
ตื่นเช้าเกิน
เราก็เช้า เอาแดดร้อน <laughs> ไปเราลงไปดูทะเลสิเล่นได้หรือเปล่านี่คือทะเลชะอำนะทุกคนนะโอ้โหโอ้ my god เลย เรา feeling เหมือนเราอยู่แบบว่าเกาะลงเกาะล้าน <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ นี่เราข้ามจากที่พักนะคะลงมาทะเลได้เลย ว้าว โอ้น้ำแบบสูงมาก ตรงนี้ก็จะมีต้นสนนะคะแบบเยอะ ต้นสนแบบใหญ่เยอะ เลย โอ้ แดดโอ้ยไม่มีที่เล่นหรอกคุณนะ น้ำน้ำไม่มีชายหาดนะคะทุกคนดูน้ำมันขึ้น เนี่ย แต่น้ำก็ก็ใสดีเนาะก็แบบว่าเขาเรียกอะไรนะก็สีโอเคอยู่ ตรงนี้ก็จะมีที่ให้เรานั่งนะคะให้เรา นั่งกินข้าวอะไรต่างๆได้นะ นี่นี่ค่ะพี่ๆนี่คือชะอำนะคะเขาบอกว่าตรงนี้ชะอำใต้มันจะไม่มีหาดมันต้องไปชะอำเหนือ มันต้องไปตรงโน้นเลยนะคะ
เดินไปก็ได้นะ ไม่อยากขับรถไปขับรถไปมันจะ มันจะเปลืองแรงรถไปปะ
ที่เขาทำขั้นบันไดเขาน่าจะกันน้ำ พี เอฟ ซี ค่ะนี่อะไรคะแบบว่ามันก็เลยแบบว่าต้องแบบต้องรอน้ำลงถึงจะไปเล่นชายหาดได้นะคะเขากลัวน้ำแบบทะลักเข้าไปในเมืองเนาะ อ่าร้านค้าก็เริ่มเปิดกันแล้ว
ใช่ด้วยตอนแบบที่เหยียบ
มานั่ง
โคตรแปลก
มานั่งชะอำเราต้องไปชะอำเหนือไงเขาบอกถึงจะมีชายหาดเนาะ หรือว่าเราไป ทุกคน ตรงนี้คือแบบว่าเราจะมาแบบว่าชมแค่บรรยากาศทะเลนะคะคือมันยังเล่นไม่ได้เช้าเช้า คือคลื่นแบบแรงโอ้ my god
แต่ว่าตื่นไหม
เราเดินลงมาเจอชายหาดแล้วทุกคนได้เลยเจอชายหาดแล้วค่ะ เดี๋ยวไมค์จะพังเก็บไมค์ก่อนเจอชายหาดชะอำแล้วนะคะนี่เลยเอวาชอบนะคะเอวาชอบโอเคเดี๋ยวเราขอไปจุ่มขาก่อน
ว้าวไม่อยากก็มา
ไม่ลึกนะเนี่ย เขาบอกว่าเลยจุดชมวิวตรงนี้ไปนะคะก็จะมีแบบชายหาดแบบยาวแต่ตรงนี้มันจะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะคะแต่ตรงนี้ก็ได้อยู่เล่นได้อยู่เอวาสำหรับเอวาแล้วชิวๆหัวใจหัวใจ รักใจ โอเคน้องเอวาเล่นหาดชะอำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขึ้นไปว่ายน้ำต่อด้านบนนะคะ
ขอจุ่มขาไปเดียว
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหาดเดี๋ยวจะไปตามหาหาดอีกนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวหาข้าวกินกันก่อนนะคะไปขึ้นไปหาหมูปิ้งกินปะโอเค พอเราขึ้นมานะคะก็จะมีถนนมีห้องพักร้านอาหารต่างๆนะคะตรงนี้แล้วก็มีสตรีทฟู้ดยามเช้านะคะ มีร้านโจ๊กด้วยนะคะโจ๊กไข่กระทะนะคะชากาแฟก็มี
แม่
มีสตรีทฟู้ดด้วยนะคะทุกคนเผื่อใครอยากกินเนาะ
สว่างต่อไฟต่อ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะนี่เลยรีสอร์ทชะอำเฮ้ยตรงนี้คนก็พักเยอะเราอยู่นู่น
ไฟตัว
เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำในนู่น เออน่าอยู่มากเลยนะทุกคนแต่ว่าแค่ชายหาดมันก็จะจะประมาณนี้เนาะก็ก็ได้อะมามาดูทะเลสัมผัส feel ทะเลอะไรประมาณนั้นเนาะพี่เนาะ นี่จะเป็นร้านโจ๊กอุ้ยโจ๊กเยอะนะ
ยกยาวๆโดเอยาว
ริมเลโจ๊กริมเล อันนี้ร้านน้ำผลไม้ร้านกาแฟ ทุกคน นี่แวะมาทานข้าวได้นะคะเผื่อใครหิวข้าวเดี๋ยวเราเดินดูก่อน นี่เมื่อคืนเรานั่งร้านนี้นะคะแล้วเราก็นั่งริมทะเลตรงนี้ นี่เลยโอ้ยแล้วต้นสนแบบใหญ่มากอ่ะ โอ้ต้นสนกี่ปีคะเนี่ย
สามร้อย
อยู่บ้านอีฟยังต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ ต้นสนริมเล ข้าวรถกับข้าวค่ะ <laughs> ปลาทูปลาทูเค็มนะคะนี่ก็รถกับข้าวนี่เลยนี่นักท่องเที่ยวก็มีนะทุกคน โอ้แต่ว่าทะเลอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะเล่นได้นะน้องเอวาเล่นไปแล้วเนี่ยเปียกทั้งตัว คือทรายทั้งตัว
เออ
เดี๋ยวไปอาบน้ำไปล้างตัวแล้วก็ขึ้นไปสระว่ายน้ำ
ไปล้างตัว
หมูปิ้งนี่ไง เราเจอแล้ว
หมูปิ้งอยากกิน
ตับปิ้งหมูปิ้งโอเค เอาไหมอ้อมยังไม่สุกใช่ไหมคะ
สั่งไว้ได้จ้ะ
อ๋อสั่งไม่ได้
อยากกินหมูปิ้ง
เอาสี่ไม้ค่ะแล้วก็ตับนะคะ ตับสองไม้ค่ะข้าวเหนียว สองห่อค่ะ ซื้อหมูปิ้งนะคะถึงชะอำเลย <laughs> นี่เลยค่ะไม้ละห้าหมูทะเลค่ะหมูทะเลนะคะมาอุดหนุนได้ยังไม่สุกยังไม่สุกนะคะสั่งไว้ได้นี่เลยค่ะโอ้น่าอร่อยเนาะนานไหมคะพี่กว่าจะสุกอีก ไม่นานเนาะ เดี๋ยวเรารอก่อนเดี๋ยวให้เขาเดินไปก่อนโอเคค่ะเดี๋ยวเอาเพิ่มอีกก็ได้ค่ะพี่แม่ค้าใจดีมากเลยนะคะขายถูกแล้วยังแถมให้อีกนะคะแวะมาอุดหนุนนะคะตรงหาดชะอำใต้เนาะพี่เนาะตรงนี้ ล็อก อ๋อหาดชะอำใต้ ค่ะ แถวแถวตรงข้ามเซเว่น แสงแสงทองใช่ไหมคะ โอเคค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะ ที่ชะอำนะคะเขาก็ขายสิ่งปลูกสร้างนี่เลยพี่พี่ เอฟ ซี คือเขาขายขายพี่ๆติดต่อได้เลยนะคะ ไม่ได้มีแต่อุบลนะที่แบบขายขายขายอะไรอย่างอยู่ที่นี่ก็ล้างเหมือนกัน คือตอนนี้คนไปไหนหมดเขาเที่ยวไหนกันคะ นะคะ ไม่อิฟจมน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ร้องไห้หนักมาก นี่ไมอิฟนะคะ เอาอีกแล้วมาทะเลทีไรไม่จมน้ำตลอดนะคะลงสระว่ายน้ำไม่รู้ตัวเลยเมื่อกี้นะคะโดดลงไปเลยโห ไม่น่าพลาดเลยนะคะพี่ เอฟ ซี แย่เลย เดินทางเที่ยวต่อกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหัวหินกันนะคะ เดี๋ยวขอ check out ออกจากโรงแรมที่ชะอำกันก่อนนะคะ นี่น้องเอวาพร้อมมากนะคะไป let's go ไป เดินทางต่อกันค่ะ พี่ เอฟ ซี ไปกันค่ะ let's go ไป เนาะ